โอ้แล้วเรามาที่หลังอีกแก
อีกแล้วเหรอ
ใช่ผ่านมาแล้ว5 นาทีผ่านมาแล้ว5 นาที ลองเต็มไม่ได้เดี๋ยวโดนเฮ้ย
จริง
ทำ quest กัน take photo
ตรงอ๋อเทคโฟโต้ตรงนี้
แล้วแบบเกิดพอดีเลย
เออ
มี Snitcher ตรงนู้น ผมเอากล้องส่องมาดูแบบ
ไม่มันต้องกด E มันต้องกด E แถวๆเดี๋ยวนะข้างล่างเนี้ย
ไม่เราถ่ายรูปไปแล้วนี่เมื่อกี้
อ๋อกดถ่ายแล้วใช่ปะ
ใช่เรียบร้อยแล้ว
โอเค Olive Grove
แล้วก็ไป go ที่
คนเยอะ
Broken Earth Broken Earth ที่ไหนโอ้เหี้ยตกใจหมด
เฮ้ย อะไรอ่ะ
คนสามคนคนสามคน
เฮ้ยมันยิงกันเองอยู่
เขายิงกันเขายิงกันเขายิงกัน ตัวนั้นพี่ตัวนั้นเห็นปะ
เห็น
ก่อแตก
ไม่โดน
ก็ น็อกหนึ่ง
น็อกหนึ่ง
มีระเบิดพี่มีระเบิดปาไปเลย
ไม่มี มันโดนอีกตีหนึ่งแจมว่ะ
โบ don't shoot let's share let's share โอ้แชร์พ่อมึงอ่ะ
โอ้ ไม่แชร์แล้วแบบนี้
เหี้ย
ยิงจากไหนอะ
อยู่บนเขาอยู่บนเขาอยู่บนเขา หลบหลบหลบระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้ยชิด
ลงมาเนินอีกลงมาเนินอีก
ลงมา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 เออ
พี่อย่าลงมาผมมาดูด้านล่างแล้ว
อ๋อมึงลงตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ไวเหลือเกิน
ว่าอยู่แล้วมันระเบิดมาผมบอกว่าผมเห็นระเบิดมาผมก็เดินลงมาแล้ว
เออไอระเบิดนี่หลบไม่ทันจริง
หลบไปขวาพี่เดินอ้อมไปขวาเลย
โอเค พี่ว่าจะแฝงซ้ายมีทางนี้ละมา
ซ้ายซ้ายยากซ้ายยาก
อืม เราต้องอยู่แถวๆเนี้ย
อยู่ตรงนั้น
เฮ้ย ไหล ไปไหนละ
คนหลังคนหลัง
ไม่โดนอยู่บนเขาเห็นละ
พี่ลงมาลงมาไล่ไล่สไลด์ชาร์จที่ล่าง
โดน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 
ไปพี่ขึ้นตรงนี้มาพี่ขึ้นไฮเวย์มาพี่ขึ้นไฮเวย์มาพี่ขึ้นไฮเวย์มา
เออ
เยอะเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินเดินถอยก่อน
มันเหมือนมันมีอีกตี้ป่าวะ
คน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  น็อกมีอีกตัวนะมีอีกตัวขวาขวา วิ่งวิ่งมาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
แล้ว ยิง โดน
ออกมาดิออกมา ออกมาไม่กูยิงเพื่อนมึง ออกมาไม่กูยิงเพื่อนมึง
พี่เนอละเดี๋ยว
ยิงจนเพื่อนมันตายมันก็ยังไม่ออกมา
มันอยู่เดียวละ
อยู่หลังหินอยู่หลังหินระวังพี่
มึงโดน
พี่จะชาร์จพี่คุยกับผมก่อนพี่คุยกับผมด้วย
มึงโดนมึงโดน มึงโดน มึงโดน มึงตาย
Don't shoot on my back bro
มึงโดนกูเผาแม่ง
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลยพี่กู ที่มันยิงหลังเราที่เนี่ยไอ้เหี้ยผมก็เลยยัดแม่งก่อนเลยไอ้เหี้ย
เออ
หาเรื่องผิดคนแล้ว
โมเสถามนี่พี่ใครวะเนี่ย
มีอะไรบ้างอ่ะ
จบตัว
เหี้ยพี่กูวิ่งแบบ วู้เหี้ยกูแบบ
เอาไปเผาแม่ง
เหี้ย กูเหลือจะเชื่อ
มีสติเชอร์อยู่โอเค รูดคนได้ละไหวอยู่ เปิดโลสี่จะพังว่ะ
นิวเฟอร์โลสี่ที่พังแล้วอ่ะ
เออ ไม่ work ไม่ work
กลับขึ้นไปด้านบนกันพี่ไหม
ใช่ใช่ต้องกลับขึ้นด้านบน
หรือว่าจะออกเลยอ่ะวันนี้ก็คุ้มแต่ ขออนุญาตไปแก้แค้นนะ
ขออนุญาต
กำลังบอกเอ้ยแชร์ loot กันแชร์ loot กันยิงกูเฮีย
กูอยาก payback ไอ้ตีนั่นเหมือนกัน
เออกูไม่รู้กูตายไม่เป็นไรขอตีนั้นลมว่ะ พี่รีบแกถังระเบิดมาปะแกระเบิดมาปะ
มันรู้อยู่ปะ ไม่มีปะเดี๋ยวนะเช็คก่อน ไม่มี มันรู้อยู่มันรู้อยู่
ตรงไหนตรงไหน mark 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 ก่อน mark ก่อน
สองตัวเลย
ยิงเลยพร้อมสามโอ้ยเฮียแม่งแอบแม่งเห็นแม่งเห็น
ได้อยู่ได้อยู่ มุมนี้ได้3 2 1เดี๋ยวนะ
ยิงเลย
หลังเล้าไก่
ระเบิดไกลไม่ถึงระเบิดไม่ถึงไกลเกิน
ไม่เดินไกลไป ขยับหลังเล้าไก่ เดี๋ยวพี่เข้าไปรูดนะ
พี่แป๊บนึงนะ โอเคเข้าเลยพี่
ดึง
โอ้โหไอ้เหี้ยเกาะหัวผม
น็อกหนึ่ง อีตัวนี้อยู่ไหน
อยู่ตรงหลังหินตรงนั้นตรงนั้นเดิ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 น ด้านบนด้านบน
มึงโดน
โดนนี่อ่ะ ล็อกเลยกูรีบ อ้าวไม่ให้ล็อกด้วย
ระวังนะสเตเชอร์
เฟอร์โรของฟรีขอเล็กระเบิดไลท์ปาพี่วิ่ง
รอบนี้กลับบ้านของจริงแล้ว อุ้ยไอ้เชี่ยหมูเป็นแอนวิว
อู้ยาวใส่ safe zone เลยใส่ safe zone เลย ใส่ safe pocket เลยพี่ไอ้เหี้ย
ใส่ safe แล้วกูใส่ safe แล้วกูใส่ safe แล้ว ทุ่งเชี่ยนี่กี่ตัววะเนี่ยไอ้สัตว์
เยอะเยอะเยอะมาก
ตายกันไม่พักเลย
จำตีแรกที่เราบวกได้เหรอพี่
เออ ไอตัวนั้นมีอะไรปะ
ไม่มีนะไม่มีอะไรดีๆเลยมีแค่ลูกซองที่ดี
ลูกซองเหรอ ไม่เหี้ยแหลกโอเค
ไม่มีอะไรดีเลย
เปอร์โล เกาะระเบิด เอาระเบิดมาแทน
ไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่เหลืออะไรเลยตัวแม่งโดนแบบลื่นซับอ่ะไอ้เหี้ยแบบโผล่ไปยมบาลยังแบบทำไมเธอมาตัวเปล่าอ่ะ
ลูดแล้วลูดอีก ตัวแห้งหมดเลยเนี่ย
กูได้ถามเมื่อกี้คือเหี้ยจริงไอตอนแรกที่เจออะแบบว่าที่เดินมาตรงนี้ใช่ป่ะ
เออ
คือแบบว่ามันเหมือนมันคุยกันอะแล้วแบบว่า อีกฝ่ายหนึ่งแม่งปาระเบิดสตันอะเพื่อนมันอะ ผมไม่มีหิวแล้วอะพี่ไม่มีหิวเล็กเลยว่ะ
แล้วแม่ง ไปเถอะ เฮ้ย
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 พูดกับใครอะพูดกับกูเหรอ มันตะโกนใครวะมองไม่เห็นอะ
อ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
วิ่งอ้อมซ้ายไปวิ่งอ้อมซ้ายไปปล่อยไปแม่ง ของไม่พอแล้วหิวไม่มีเลยหมดเที่ยงแล้ว
<laughs>
กูมีบูบินด้วยกูออกบ้านดีกว่ากูออกบ้านดีกว่า
นึกว่าจะเอาไอ้เหี้ยกู นึกว่าออมซ้ายไปคือหยิบปืนแล้วเมื่อกี้
อ้อมซ้ายแล้วไปดีกว่าไปเปิดประตูกลับบ้านดีกว่า
ไม่ขอยาพี่วะพี่มียา
เอ๊ะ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 แล้วเกิดเดินตามกูซัดนะ เอ้ยโอเคโอเค
ต่างคนต่างอยู่นะ คือมันก็ไม่รู้ไงว่าไอ้ศพตรงนั้นอะ <laughs> ฝีมือเรา <laughs> คือถ้ามันรู้ว่าตรงนั้นอะศพนั้นฝีมือเรามันไม่น่าปล่อย ฮิวฮิวฮิว โอเค
จุดเดิมเลย จุดเดิมเลยพี่อยู่ในบ้านผมอยู่ตรงหลังหินตรงเนี้ยแล้วเกิดผมโดนยิงพี่ก็ยังเห็นใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวจุดเดิมเออหลังบ้านพี่หลบอยู่หลังบ้าน คือถ้าใครวิ่งมาฝั่งนี้ก็มึงโดนอ่ะ
อุ้ยแต่ไอเวนเนเตอร์นี่ดียิงดีนะ
โอ้ยมันสองนัดนี่มันขนาดมันเดินเข้าไปเลยไอ้เวนเดเตอร์อะ
เวนเนเตอร์นี่มันเป็นบุญพกอะ
ใช่ใช่มันเดินเข้าไปแล้วด้วยประเด็นอ่ะ
ของยังไม่เต็มเลยใช่ปะ
พี่ขาดสี่ช่อง
<laughs> ของยังไม่เต็มเลย
เออยังไม่เต็มกัน
เฮ้ยสนิเชอร์
เฮ้ย ไม่ทัน
ช่างมันแล้วกันไปเดี๋ยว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  ลงไอ้เหี้ย ปึ๊บ
ลงด้วย โอ้โหตาดี
โอ้โห
กูเปลี่ยนชื่อไรดีไหมของก็ต้องหาคนก็ต้องยิง <laughs> ไม่ได้ยิงหุ่นเลยยิงแต่คน
ไม่ใช่ว่าของต้องหาเว้ยเราเปลี่ยนชื่ออะไรเป็นหาของจากคน
หาของจากคน
<laughs>
จริง ยิงแต่คน